สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะเราจะมารีวิวเครื่องทำกาแฟตัวนี้ STARESSO นะ เดิมทีเราใช้เดลุติตัวนี้แหละที่แคมป์เรารู้สึกว่ามันได้กาแฟที่ค่อนข้างจะแบบไม่ crema คล้ายๆอเมริกาโน่เนาะเราก็เลยตัดสินใจไปซื้อตัวนี้
อืมฮึ อืม
ก็คือแอบเห็นอะตามคลิปใน YouTube แล้วก็แบบเฮ้ยดูดีอยากได้ ก็เลยไปจัดมาใน Shopee นะ ราคาเต็มมันประมาณ 1,200 บาท แต่เราใช้พวก coin โค้ด Shopee โค้ดส่วนลดร้านค้า ก็ได้มาในราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาเลยทีเดียวนะ
เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะ <laughs> ร้านไหนดูเป็นของแท้แล้วก็ขายเยอะแล้วก็ราคาถูกไม่แพงกว่าร้านอื่น
ก็เจ้าตัวนี้เหมือนเราไปอ่านรีวิวมาเขาได้รางวัลเขาเรียกว่า Red Dot Award นะ จากเยอรมันมั้งนะก็คือคำว่า
อือฮึใช่
Red Dot Award เนี่ย การที่ผลิตภัณฑ์เขาออกแบบมาด้วยดีไซน์ที่ดูทันสมัยพกพาสะดวก ฟังก์ชันการใช้งานดีเยี่ยม แล้วก็มี innovation นะ
สรุปว่าก็คือใช้งานได้จริงเออ
ใช่ สามารถใช้งานได้จริง มันใช้งานได้จริงจริงๆลองมาแล้วนะ
เออ
เจ้าตัวนี้มีให้เลือก2สีด้วยกันนะคะ
อือฮึ
ก็คือสีขาวกับสีดำ เราเลือกสีดำมาเพราะต้องการความคุมโทน ความแมนไปแคมป์เราต้องแมนใช่ไหม
อืม อืมอืม
<laughs> หรือถ้าใครใช้แคมป์โทนสีแทนอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้สีขาวก็อาจจะดีกว่า แต่เราว่าดำก็
อืม
work นะ
อืม
<laughs> ตัวนี้มันสามารถใช้ได้ทั้งกาแฟแคปซูลแล้วก็กาแฟเม็ดที่บดแล้วนะ เขาจะมีตัวภาชนะเล็กๆอ่ะให้ใส่ ถ้าใครไม่ใช้แคปซูลก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าตัวผงกาแฟสามารถใช้ได้เราลองมาแล้ว การใช้งานไม่ยากเลยหลังจากที่เราใส่แคปซูลหรือผงกาแฟไปแล้วอ่ะเราก็เพียงเติมน้ำร้อนเข้าไป กด เดี๋ยวนะ <laughs> เปิดก่อน
หมุนหมุนนิดเดียว
หมุนข้างบนนิดเดียว
เออ
หมุนเจ้าตัวนี้ออกมาแล้วก็ปั๊มเข้าไปอย่างนี้ มันจะเทียบเท่าแรงดันประมาณ 15-20 บาร์นะ คล้ายๆกับเครื่องทำเอสเปรสโซ่ เครื่องชงกาแฟปกติเลยค่ะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็คือเริ่มแรกใช้เอาตัวนี้ แล้วก็ใส่นี่เข้าไป ตัวกรองตรงนี้เข้าไปข้างในนี้ เสร็จปุ๊บ เขาจะมี ที่ตวงมาให้นะคะ เราก็ตวงกาแฟเลย กาแฟเม็ดที่เราบดแล้วนะคะ ตวงไป ชึบ แล้วก็กดเขานิดนึงให้แบบ เรียบร้อย ให้มันสม่ำเสมอนะคะ คล้ายๆหลักการทำกาแฟของเครื่องเลย ให้มันสม่ำเสมอ ไม่ต้องกดแรงมาก เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่เข้าไป แค่นี้ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ สังเกตได้ว่ามันจะมี ตัวเข็มแหลม ถ้าเกิดสมมติใครใช้ตัวกาแฟพอตเนี่ย ตัวนี้มันก็สามารถจิ้มเข้าไปได้ แต่นี้เราใช้กาแฟบดธรรมดา ไม่ต้องห่วง หมุนเข้าไป เรียบร้อย เสร็จก็จะมาเตรียมทั้งแก้วนะคะ ก็คือมีตัวนี้ใส่แก้วลงไป โอ้ไหม
อืม
แล้วก็แค่เอาตัวนี้กดลงไป แค่นี้ ที่เหลือก็เป็นการเติมน้ำร้อนจากทางด้านบนนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ก็เดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำร้อนดู แล้วก็กดให้ทุกคนดูกันค่ะ โอเคค่ะ เติมน้ำร้อน พอประมาณนะ ไม่ต้องแบบล้นมาก ก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป หมุน ปิดเข้าไปก่อน แล้วก็เอาตัวนี้ออกมา พร้อมที่จะกดแล้ว ตื่นเต้นอะ <laughs> กดแล้วนะ เริ่มมีแรงดันแล้วอะ เห็นไหม โอเคไหม น้ำมันหมดแล้วนะ เพราะว่ามันก็คือจะมันไม่ได้มีแรงดันแล้ว ก็มา พร้อมแล้วค่ะ เอสเปรสโซ่ โชว์ให้ดูเลย
อืม
โชว์การใส่นม ความ crema crema มากๆ <laughs> สวยงามอ่ะ <laughs> ก็แต่งสวยๆนะแล้วแต่ว่าใครชอบเข้มชอบอ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ
จริงๆถ้าเป็นครีมช็อตมันก็จะได้เป็น gravity เนาะ
อ๋อถ้าเป็นแต่ต้องพกครีมไป
อันนี้ก็คือลาเต้นั่นแหละ
ชิม คนก่อนนะ
อืม
ก็ไม่ได้เข้มมาก
อ๋อคนเลยเหรอเมื่อกี้กำลังสวยเลยอ่ะไม่เป็นไร
ฮะ <laughs>
อืม ดีไหม
โอเคนะ เหมือนไปกินที่ร้าน ยังไม่เข้ม ขอใส่เพิ่ม เป็นคนกินกาแฟเข้ม
โอเคงั้นบอกเพื่อนๆไปละ
ก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้แล้วว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาพกพาง่ายนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ การทำความสะอาดก็ง่ายเลยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เหมือนเราได้ลาเต้แบบเก๋ๆไปกินที่แคมป์อะ